คุณผู้ชมคะสำหรับ The Exit ช่วงนี้ตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับการทำงานของบริษัทหมิงตี้เคมิคอลนะคะหลังจากที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ โรงงานพลาสติกของบริษัทหมิงตี้ไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะซึ่งเป็นโรงงานที่จังหวัดสมุทรปราการ จากการตรวจสอบการประกอบการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบว่าได้เพิ่มกำลังการผลิตไม่ต่ำกว่า สิบห้า เท่าได้กลายเป็นคำถามนะคะว่าทำไมถึงมีการอนุมัติให้เพิ่มกำลังการผลิตแบบนี้คำถามก็มาจาก เอ็น จี โอ ที่ทำงานด้านสิ่งแวดล้อมนะคะเพราะเห็นว่าเป็นโรงงานที่มีกิจการที่มีความเสี่ยงสูงและมีความเหมาะสมอย่างไรที่ได้รับอนุมัติให้เพิ่มกำลังการผลิตแบบนี้ติดตามรายงานจาก The Exit กับคุณเจษฎาต้นจำปาค่ะ
ไฟที่ลุกไหม้กว่า สามสิบ ชั่วโมง และประทุเพิ่มอีกไม่ต่ำกว่า สอง ครั้ง ชี้ให้เห็นว่าภายในโรงงานหมิงตี้เคมิคอลจำกัด มีสารเคมีที่เป็นเชื้อไฟถูกเก็บอยู่เป็นจำนวนมาก The Exit ตรวจสอบข้อมูลจากการต่อใบอนุญาตรงสี่ทุก ห้า ปีที่ผ่านมา พบข้อมูลโรงงานที่มีชื่อและที่อยู่ตรงกับบริษัทหมิงตี้เคมิคอลจำกัด บริษัทหมิงตี้เคมิคอลจำกัด จดทะเบียนบริษัทในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง และได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงาน หรือใบรงสี่ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ประเภทโรงงานลำดับที่ สี่สิบสี่ และ หกสิบ ประกอบกิจการผลิตเม็ดโฟม อี พี เอส กำลังการผลิต สองพันสี่ร้อย ตันต่อปี The Exit ได้เอกสารรายงานจากการต่อใบอนุญาตรงสี่ ระบุถึงกำลังการผลิตของบริษัทที่มีชื่อและที่อยู่ตรงกับบริษัทหมิงตี้เคมิคอลจำกัด พบว่ามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากกำลังการผลิตเม็ดโฟม เอ พี เอส ว่าเพิ่มขึ้นจาก สองพันสี่ร้อย ตันต่อปี เป็น สามหมื่นหกพัน ตันต่อปี หรือเพิ่มกว่า สิบห้า เท่า และข้อมูลนี้ยังสอดคล้องกับการเพิ่มกำลังแรงม้าเครื่องจักร เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แรงม้า เพื่อรองรับการผลิตที่เพิ่มมากขึ้น ข้อมูลนี้สอดคล้องกับการให้สัมภาษณ์ของอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรม
การ
ว่าบริษัทหมิงตี้เคมิคอลจำกัด
มีการ ต้องจัดทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อม
ยื่นขอขยายกำลังการผลิตครั้งล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นกำลังการผลิตสูงสุด สี่หมื่น ตันต่อปี
ในระยะพอสมควรแล้วก็มีความจำเป็นที่ต้องมีการปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิต ซึ่งก็เป็นการขยายในพื้นที่เดิมนะครับ ที่เขาได้รับ อนุญาตอยู่เดิมนะครับ ในส่วนของกำลังผลิตที่ที่เพิ่มขึ้นเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ตันนะครับ ประมาณ สี่หมื่น ตันต่อปีนะครับ ต่อปีซึ่งซึ่งอันนี้คือเป็นกำลังผลิตสูงสุด นะครับ ซึ่งซึ่งที่เขาจะทำได้ แต่แต่การประกอบกิจการจริงเนี่ยก็ก็อาจจะไม่ถึงประมาณนี้ครับ
จากการตรวจสอบ The Exit ไปพบว่าบริษัทหมิงตี้เคมิคอลจำกัดใช้วัตถุดิบในการผลิต ห้า รายการ คือสไตรีนโมโนเมอร์ เก้าพันหกร้อย ตัน เพนเทน เจ็ดสิบ ตัน เรซิน ห้า ตัน ไดเรนซอยเปอร์ออกไซด์ สี่ ตัน และน้ำ เก้าพันหกร้อย ตัน รวมไปถึงสารเคมีอีก สิบสาม รายการ ระบุปริมาณการใช้สารเคมี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสิบสาม ตันต่อปี ประเด็นนี้ถูกตั้งคำถามจากมูลนิธิบูรณนิเวศว่าวัตถุดิบและสารเคมีจำนวนมากที่มาจากการขยายกำลังการผลิต แต่ยังถูกเก็บไว้ในพื้นที่โรงงานขนาดเท่าเดิม คือพื้นที่เพียงไร่เศษ และปัจจุบันยังถูกล้อมรอบด้วยชุมชน เป็นความสุ่มเสี่ยงหรือไม่
วันละเกือบหนึ่งร้อยตันเนี่ยมันหมายถึงสารสารเคมีอะไรก็แล้วแต่ค่ะสารเคมีอะไรที่เข้าไปสู่กระบวนการผลิตเนี่ยมันต้องเยอะมากนะคะมันต้องมากกว่าร้อยตันแล้วทีนี้ในการผลิตเนี่ยมันไม่ใช่มีตัวเดียวมันมีสารหลายๆตัวมารวมกันใช่ไหมคะเมื่อเอาสารหลายๆตัวมารวมกันมันเป็นไปไม่ได้นะคะที่จะมีรถบรรทุกเข้ามาทุกวัน วันละวันละร้อยตันร้อยตันร้อยตันมันต้องมีโกดังหรือว่ามีมีมีการสต็อกไว้อะค่ะดิฉันคิดว่าการสต็อกที่ที่ดิฉันได้ข่าวจากการที่เจ้าหน้าที่ของเขาไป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 ที่โรงพักอะนะคะ
ทีมข่าวตรวจสอบข้อมูลพบว่าชาวบ้านใกล้เคียงโรงงานเริ่มร้องเรียนผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมเรื่อยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
นะครับ โรงงานทั้งหลาย
สอดคล้องกับช่วงเวลาที่มีการเพิ่มกำลังการผลิต
น่าจะมีสามโรงงาน
และส่งเอกสารไปยังกรมควบคุมมลพิษตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แต่ในบันทึกรายงานของกรมควบคุมมลพิษระบุว่าอยู่ระหว่างพิจารณาและตรวจสอบ ชาวบ้านจำนวนหนึ่งที่ The Exit ไปพูดคุย ยืนยันว่าไม่เคยได้รับข้อมูลที่ชัดเจนว่าโรงงานที่อยู่ใกล้เคียงกับชุมชน มีมาตรการดูแลเรื่องผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมอย่างไร หรือแม้กระทั่งกรณีขยายกำลังการผลิตที่อาจส่งผลกระทบมากขึ้น
ต้องบอกว่าหมู่บ้านเนี้ยถ้าเกิดจะเป็นร้อนเนี่ยร้อนนี่หนักสุด เพราะว่าลมจากทะเลฝั่งบางปูจะพัดเข้ามานะครับ พอฝนกับฝนกับหนาวเนี่ย มันจะมีแต่มันก็จะมีแบบมีจะไม่จะไม่จะไม่ถี่ยิบเหมือนกับตอนหน้าร้อนนะครับ สังเกตว่าที่มีเรื่องราวกันนะครับ จะเป็นหน้าร้อนสังเกตไหมครับที่ที่มีช่วงจะเข้าช่วงช่วงจะเข้าร้อนช่วงช่วงนั้นนะฮะจะเยอะลมมันเปลี่ยนทิศนะครับลมมันเปลี่ยนทิศ
กลิ่นนี่แสดงว่าพี่ก็เริ่มที่จะได้กลิ่นชัดๆก็คือตอนปีหกสาม
อ่าใช่ครับผม
ไม่ต้องมานั่งรอ คือบางบางทีโอเคเราก็ไม่ได้
ผู้จัดการมูลนิธินิติธรรมสิ่งแวดล้อมตั้งข้อสังเกตว่าการพิจารณาอนุญาตให้บริษัทหมิงตี้เคมิคอลจำกัดสามารถขยายกำลังการผลิตได้ภายใต้เงื่อนไขว่าไม่ได้ขยายพื้นที่โรงงานรวมถึงเป็นโรงงานที่ก่อตั้งมาก่อนที่จะมีการประกาศผังเมืองนั้นอาจจะต้องนำมาสู่การทบทวนกฎหมายอย่างจริงจังทั้งเงื่อนไขประเภทโรงงานที่ต้องทำ อี ไอ เอ อี เอช ไอ เอ รวมถึงตั้งคำถามต่อแนวทางการพิจารณาที่เกิดขึ้นของกรมโรงงานอุตสาหกรรม
ตั้งประเด็นว่าเดิมที่มันเป็นข่าวอะค่ะบอกว่าโรงงานนี้ตั้งมาก่อนที่จะ มีพรบส่งเสริมเนาะแล้วก็ขนาดเนี่ยก็เล็ก แต่ว่าช่วงเพิ่มกำลังการผลิตอะค่ะอือฮะกรมโรงงานอุตสาหกรรมพิจารณาอย่างไร กับคำถามเรื่องผังเมืองที่เปลี่ยนเป็นพื้นที่ชุมชนแล้วด้วยใช่ไหมคะแล้วก็กระทรวงทรัพย์กับกรมโรงงานอุตสาหกรรมได้พูดกันในเรื่องประเภทกิจการที่มันพอเพิ่มกำลังการผลิตแล้วมันอาจจะมีความเสี่ยงหรืออันตรายต่อชุมชนตรงนั้นหรือไม่อะไรค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมต้องพิจารณาก่อนออกใบอนุญาต
เมื่อตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมพบว่าการขยายกำลังการผลิตที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นการพิจารณาอนุญาตหลังประกาศกำหนดให้เขตท้องที่จังหวัดสมุทรปราการ เป็นเขตควบคุมมลพิษปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ผู้จัดการมูลนิธินิติธรรมสิ่งแวดล้อมมองว่าหากบริบทแวดล้อมลักษณะนี้ถูกนำมาเป็นเงื่อนไขในการพิจารณาตั้งแต่แรกอาจจะลดโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์อย่างที่เกิดขึ้นกับบริษัทหมิงตี้เคมิคอลจำกัดได้ The Exit Thai PBS รายงาน